สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทยนะครับ ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และก็ประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ มีเมฆเป็นบางส่วน เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายเล็กน้อย ในเกือบทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม บึงกาฬ แล้วก็อุดรธานี ครับ มื้อนี้ก็ให้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับ คาดหมายไว้ที่ 33-36 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ คาดหมายไว้ที่ 24-27 องศาเซลเซียสครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน